นี่นะคะแบบคนแรกของวันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพัดจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมเบื้องหลังการถ่ายแบบผ้าทอจอมป่าค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อรัตตี้
รัตตี้
ไม่ใช่
<laughs> รัตตี้อยู่เรียนอยู่ที่ไหนอ่ะบอกก่อนแนะนำตัวหน่อย เรียนอยู่ที่ไหน
เรียนจบปวสแล้วค่ะ
ช่วงนี้พอดีเป็นช่วงโควิด 5 4 3 2ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะแล้วก็ต่างคนต่างก็กักตัวอยู่บ้านนะคะไม่กล้าออกไปไหนเพราะฉะนั้นกิจกรรมยังว่างค่ะวันนี้ พัดว่างนะคะก็เลยชวนน้องๆก็คือเป็นหลานของพัดเองนั่นแหละค่ะมาเป็นแบบผ้าทอจอมป่าค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศเบื้องหลังของการถ่ายแบบผ้าทอจอมป่านะคะ เป็นไงบ้างที่พี่ชวนมาเป็นแบบผ้าทอจอมป่ารู้สึกไงบ้าง ฮะ
เขินค่ะ
เขิน <laughs> เขินทำไมอ่ะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยอ่ะ เอาชื่ออะไรบ้าง แนะนำตัวคนแรกคนแรกคนที่สองคนที่สองชื่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ตากีค่ะ
ตากีตากีเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ปี 2กำลังขึ้นปี 3ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะนอกจากเรามีนางแบบแล้วมีผู้ช่วยด้วยนะคะผู้ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ เร็วๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซันค่ะ
ค่ะน้องซันเรียนอยู่ปีไหนแล้วคะ
ขึ้นปี 2ค่ะ
ไปเรียนที่ไหนเอ่ย
ราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดค่ะ
อ๋อจ้า เอาแล้วอีกคนหนีไปไหน อีกคนหนึ่งหนีไปไหน ตอนนี้นะคะเรามาที่ของญาติค่ะเป็นทุ่งนาแล้วก็พอดีที่เลือกสถานที่ตรงนี้นะคะเพราะว่า background สวยมากๆค่ะเราก็จะเห็นเขาแบบแหลมๆนะคะ นี่ค่ะที่พัดจะพามาชมบรรยากาศการถ่าย แบบผ้าทอจำป่าวันนี้นะคะคือเราต้องการ background เขาลูกนี้ค่ะสวยไหมคะทุกคนสวยไหมคะ วันนี้นะคะพัดสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวจะเป็นช่างภาพค่ะแล้วก็ให้น้องๆวันนี้นะคะมาช่วยเป็นแบบผ้าทอจำป่าให้กับพัดค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เปลี่ยนเสื้อค่ะทุกคนเปลี่ยนเสื้ออะ เติมลิปหรือยัง อีในเหตุการณ์อ่ะเบเบ้อีลีนะ เติมลิปด้วยค่ะ ปากซีดค่ะไม่ผ่านไม่ผ่าน มา
<laughs>
แล้วปลาลองแทบเรือไปเด้อปลาลองเด้อค่ะ ผู้ช่วยมาโทรศัพท์หรือมาช่วยอะไรเนี่ยเธอบอกให้มาเป็นผู้ช่วยเนี่ยช่วยถือกระเป๋าให้เพื่อนๆหน่อย ทุกคนตอนนี้เราก็สู่โฮมแบบว่า
พอเพจ
ด่าแล้วนะคะ
เย่จูลิงตะไคร้หรอ
เพราะว่าผู้ช่วยไม่ทำงานค่ะ
ยัดไทยมาดูโลสตอรี่เจอ
นี่ ต้องตัวนี้นะ
จะดูกล้องกันนะคะทุกคน ลองกล้องกัน
โอ้โห นี่ยังไม่ถ่ายจริงสวยขนาดเนี้ย ถ้าถ่ายจริงนี่จะสวยขนาดไหนเนี่ย ดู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 
เลยเหรอ
คอนเซปต์การถ่ายแบบวันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายแบบผ้าทอจอมป่าค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายประมาณครึ่งตัวนะคะ เพื่อให้เวลาเราโพสต์ขายภาพเนี่ย เราต้องเน้น คนก็ต้องสวยด้วยค่ะ แล้วก็เสื้อก็ต้องชัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ คนไหนพร้อมเริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ป่าว ดูไอ้เดี๋ยวก่อน พี่ถามก่อนตอนมานี่เราได้ทำกันบ้านกันมาหรือยัง ไม่ได้นะคะ วันหลังถ้าเกิดเราจะเป็นแบบนี้เราต้องทำกันบ้านมาก่อนค่ะ ก็คือเราต้องดูใน Google ก่อนนะคะ
เดี๋ยวท่าซีเวอร์
ดูรูปว่าการโพสท่าในการถ่ายแบบเราต้องทำท่ายังไง
มาทำท่าซีเวอร์
สุดๆแล้วมั้ง
แอคชั่นไปแบบสบายสบายธรรมชาติเงี้ยแบบอย่างเงี้ยจิกกล้องหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จิกกล้องนะคะอะ อะไรให้ได้ค่ะ ยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อน
ยังไม่ชาลาจูกรอ
ก็ไม่เสียเบอร์
지가 말해.
ตัวเนี่ย
เสียบ้าลีเราเดินไหนลองปล่อยมือข้างนึงแล้วก็เท้าเอวข้างนึง มาฮะแล้วไม่เสียป่ะไม่ต้องอาย อย่างงั้นแล้วก็จิกกล้องไปนะคะเนี่ยขออย่างเงี้ย เดี๋ยวทดลองกันนะอย่างงั้นแหละ1 2 3สวยมากแล้วว่ารีบมุมขอมุมนี้บ้าง เปลี่ยนขยับไปหน่อยนึงนิดนึง จะแจ้ละโอ เค มา เจ้าไหนสบายสบายนะคะไม่ต้องเกรง ให้กว่าอย่าวะ
有เข้าไปในบ้านหรือไม่ พอสุด
แต่เบรกแล้วไม่ตันมาตะโคตรกี่ว่าวะ
อืม
โอเคไหมถ้าไม่ชอบก็เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายืนเบว่ามันจะทำให้เราดูผอมดูเพรียว ท่านี้นะลองจิกกล้องลองไปทำใหม่อีกรอบนึงก็ได้ ค่ะทุกคนขณะที่เรากำลังทำงานอยู่นะคะลองดูผู้ช่วยสองคน เขา มันเป็นผู้ช่วยหรือว่าเขามาเต้นกันแน่ลองดูค่ะมาเราเดินอีกมาแล้วต่อ เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆแต่แล้ว พยายาม ก็มาฮะ มันไม่ใช่ป่ะโอเคได้เราเดินเลยกันนะ
一切啥子事？
เลยฮะ เชื่ออะไร
你多少个一切啥子事？
เกรงไปเกรงไปสบายสบายก็ เท้าเสียหรือเปล่า ปล่อยแล้วก็ปล่อยมือสบายสบายมาแล้วมีอาเจ เจน เหมือนเราถ่ายรูปเล่นอ่ะไม่ต้องเกรง เหมือนถ่ายรูปเล่น เจ๊เจ๊ นั่นแหละได้ อีกภาพหนึ่งนะ1 2 3โอเค อินให้ก็อย่าว่าลองมาดูก่อน สวยไหมชอบไหม เดี๋ยวถ้าถ่ายรูปต่อไปก็เนี่ยโพสท่าประมาณเนี้ย มันจะดูผอม โอเคไปเปลี่ยนเสื้อได้เลยไป ค่ะการถ่ายแบบของเรานะคะคือไม่มีใครเป็นนางแบบมืออาชีพนะคะเพราะว่าทุกคนคือมาโพสท่ามาถ่ายรูปก็คือเราก็มาเซตที่หน้างานเลยนะคะก็เซตแรกที่เราถ่ายไปนะคะก็ โอเคค่ะพอชมได้เลยค่ะก็เท่ากับมืออาชีพได้เลยนะคะดูแล้วว่าก็เดี๋ยวน้องช่วงแรกน้องก็อาจจะตื่นกล้องหน่อยค่ะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็คงไม่ตื่นกล้องแล้วมา เดี๋ยวตามไปเซต2เลยค่ะ เพราะเลยจิกท่าจิกกล้องอะไรเงี้ยทำท่าแบบจิกแบบทำขาเล่นขาเล่นมืออะไรเงี้ยทำไปเลย
นางแบบคนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อรัตตี้
รัตตี้ <laughs> ใครตั้งชื่อให้บอกหน่อยดิใครตั้งชื่อให้ตั้งเอง
เราไม่ใช่เด็กกูเหรอ
เตเอรูปบ้านเหมือนก็คอริโอใครตั้งให้
หืม ไอ้แกนอเลยยี่แหละโลมอแต่ อัตตาเนี่ยมั้ง
อ๋อพี่เขาตั้งให้
ตากุยมีเรื่องปกยอดบ่าวเลย
อ๋อชื่อกะเหรี่ยงเรียกยากพี่เขาก็เลยตั้งชื่อให้เป็นรัตตี้
เออแล้วลมเลย
เหลี่ยงชื่ออะไรอ่ะ
น้องแรกค่ะ
<laughs> นับแรกแปลว่าไอ้คนไอ้นะ คนสุดท้ายเหรอ
ลอยจะได้ส่วนเกินวะ
ส่วน
ดีจับเลยว่าส่วน
ส่วน <laughs> นับแรกก็คือส่วนเกิน
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็คือเหมือนกับว่าพ่อแม่ที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะมีไงแล้วก็แบบออกมาเขาก็เลยเรียกว่านอบแรก <laughs> จริงๆก็คือน้องคนเล็กนั่นแหละถ้าพูดอีกแบบดูซอฟๆเนาะแต่ถ้าพูดแบบว่าเหมือนแบบนี้ก็ประมาณว่า <laughs> คนไม่เอาแล้วคนไม่ต้องการอะไรประมาณนี้ สวยเพราะท่านมาว่าถ้าพยายามทำขาแบบเนี้ยนะจิกขาเจ๊ๆมันจะได้ให้ดูผอม มาละค่ะเดเจมาเมมาให้ขอเลยเจ๊เจ๊เว้ย <laughs> ทำขาแล้วก็อย่าลืมมือด้วยค่ะ
กันนะฉีดแล้ว
โอเค โอเคเนาะ1 2 3พยายามหลายๆท่าหน่อยหลายๆท่า
ที่ก่อนเลยนะ
อ่ะ เออก้มเยอะเกินไป พดไปพดไป เออ นั่นแหละ เล่นกล้องไป มองกล้องมองกล้อง โอเค เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเออ มือเกรงไป เออ จับเสื้อหน่อยก็ได้ถ้าเกรงมาเออ ค่ะเซต2ผ่านไปนะคะ ต่อไปเซต3ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เรา มาพามาชมเบื้องหลังการถ่ายแบบผ้าทอจอมป่านะคะ ก็คือเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็เราขายผ้าหน้าร้านไม่ได้นะคะ แล้วก็เราต้อง save ตัวเองด้วย แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะคะ ช่วงนี้เราก็เลยต้องเน้นการขายออนไลน์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวนะคะ ก็อยากฝากติดตามเพจผ้าทอจอมป่าด้วยค่ะ ชื่อเพจว่าผ้าทอจอมป่านะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผืนป่าตะวันตกค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผืนป่าตะวันตกด้วยนะคะ แล้วก็ในการทอผ้าของเราเราทอมือทั้งหมดค่ะ ในตำบลแม่จานที่มีอยู่กลุ่มเดียวกลุ่มแรกนะคะ ที่ทำเรื่องย้อมสีธรรมชาติค่ะ ซึ่งทำมือเองทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การปั่นการย้อมการทอนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอยากมีส่วนร่วมในการร่วมรักษาผืนป่า ก็คือช่วยชุมชนอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ แล้วผู้ช่วยสองคนนี้มาทำอะไรคะ <laughs> มาเล่น TikTok ค่ะ <laughs> เต้น TikTok เต้นให้เพลงหนึ่งเต้นมา เต้นมา เต้นมา ขอเต้นโชว์เพลงหนึ่งมาฮอเต้นเลย เต้นโดนมโกนนี่หรอเต้นเหมือนเมื่อกี้เต้นเลย ลองเต้นเพลงนึงเดี๋ยวเราจะให้น้องเต้น TikTok โชว์นะคะมาแล้วมาแล้ว นี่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  นี่นี่วัยรุ่นวัยรุ่นเขาเต้น นี่ บอกว่าให้มันเป็นผู้ช่วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้ช่วยมัวแต่มันเต้น TikTok นะคะเนี่ย วันหลังสอนพี่ด้วยนะเขาเต้นแบบเนี้ย เต้นไม่เป็น <laughs> เห็นไปเขียนอะไรเรียกหรอ แล้วตัดภาพมาที่แบบผ้าทอจอมป่าของเราวันนี้นะคะ เต้นเป็นไหมไม่เป็นค่ะพี่บัส เต้นไม่เป็นไม่เป็นไรเป็นแบบให้พี่ก็พอละ อ่ะพี่สัมภาษณ์หน่อยเคยไปเป็นแบบให้ใครที่ไหนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
แล้วอันนี้คือครั้งแรก แล้วรู้สึกไงบ้างที่ชวนมาเป็นแบบเนี่ย
ตื่นเต้นเกรง
<laughs> เกรงอะไรเกรงกล้องหรือว่าเกรงหรือว่าถ่ายครั้งแรกหรือว่าไงลองอธิบายเอาถ่ายครั้งแรกถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะชวนมาบ่อยๆเนาะเราจะได้ไม่ต้องเกรงเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมใหม่บ้าง
ถ่ายครั้งแรกเกรง
เราเปลี่ยน location ใหม่ ไปก่อนเนาะ เล่นจับอะไรจับอะไรลองดู เออ อย่างนั้นนะ หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ
เธอคือหนังสือเล่มที่ฉันไม่เคยอ่าน ละลาละลังยามเมื่อฉันอยู่ใกล้เธอ
เปลี่ยน
เธอมีความหมายถ้อยคำเสมอ
หนึ่งสองสามทีละคนฝนมาละทีละคนทีละคน
ฉันอยากพบเจอความคิดเธอจัง
แรกเอาเลยเจ๊
จึงหยิบหนังสือเล่มที่ฉันไม่เคยอ่าน
เอายืน เปลี่ยน หลายๆท่า
ในการเดินทางไปกับความฝัน
ลองยืนนิ่งๆ
ทุกแห่งคนไหนที่ความทรงจำยังระลึกและย้ำคิดถึงเธอ
นิ่งๆแบบว่าแบบ นิ่งแบบ อย่างเงี้ยนิ่งๆเงี้ย เอาทำหน้านิ่งๆสักภาพหนึ่ง
หาดทรายขาว
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
พราวด้วยสายลมพัด คืนดาวแห่งรัก ขยับเสียงเพลงละเมอ คงดีไม่น้อยหัวใจมาแรกเจอ ฉันได้พบเธอเมื่อฉันอ่านเธอในหน้าสุดท้าย
เรื่องอะไรว่ากี่เลยได้เลย เขาก็ได้คุยเล่นหัวเล่นอะไรเงี้ย อย่างนั้นแหละ โอ้ยเนาะพ่อเขา โอเค จับเสื้อจับอะไรเงี้ย
เธอคือหนังสือเล่มที่ฉันไม่เคยอ่าน ละลาละลังยามเมื่อฉันอยู่ใกล้เธอ เธอคือความหมายถ้อยคำเสมอ
คือป้าหนึ่งพลาเครอนด้วยก็รอนจีดีพาผัดดูค่ะ โอเค
ฉันอยากพบเจอความคิดเธอจัง
เดี๋ยวมาถ่ายคู่กันหน่อยพี่จะบอกว่า เสื้อเซตเนี้ยเป็น
จึงหยิบหนังสือเล่มที่ฉันไม่เคยอ่าน
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้อยากจะให้ชมเสื้อผ้าลายใหม่เป็น
ในการเดิน
คอลเลคชันใหม่นะคะตัวเดียวมีในโลกค่ะเพราะว่าการทอมาแต่ละครั้งไม่
โลกมีตัวเดียวหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่มีในโลก
5 4 3 2เพื่อนๆคะเดี๋ยวพัดอยากจะ ให้รู้จักค่ะว่าเสื้อที่พามาถ่ายแบบวันนี้เป็นเสื้อคอลเลคชันใหม่นะคะ <laughs> มีตัวเดียวในโลกค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องมาอันนั้นไอ้ ลัตตี้อะไรนะ
โผล่มา
ลัตตี้เดี๋ยวก่อนพี่จะบอกว่าเนี่ยเสื้อที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติเนาะแล้วก็ทอมือกี่เอวทั้งหมด แล้วก็เสื้อที่น้องๆใส่เนี่ยเป็นเสื้อของกะเหรี่ยงลายโพรซึ่งพวกเรานี่เป็นปากกยอเป็นกะเหรี่ยงปากกยอเนาะกะเหรี่ยงปากกยอเนี่ยเสื้อผ้ากับ เนี่ยเสื้อ ลายผ้าจะไม่เหมือนกันอันนี้คือจะเป็นของกะเหรี่ยงลายโพรอย่างที่พัดใส่มาวันนี้จะเป็นของกะเหรี่ยงปากกยอค่ะเป็นย้อมสีธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เนี่ยที่เห็นย่ามก็เป็นสีย้อมสีธรรมชาติค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่างที่บอกนะคะว่าอย่าลืมติดตามเพจผ้าทอจอมป่านะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผืนป่าตะวันตกค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้สองคนถ่ายคู่กันอะ เสื้อคู่หน่อย ก็แต่พ่อแต่ไหลอบเอวพ่อยอดเดใช่ไหม เป็นพ่อยอดเด เนี่ยนะ พ่อยอดเด อ๋อจะอะไรมาอะไร โอ้โหในมือเกรงไปเมียแนนปือว่ายอดเด ปือว่ายอดเดยันเจน ได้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  ใกล้ขึ้นมาอีกหน่อย สวยค่ะยิ้มสวยแล้วก็เปลี่ยนท่าบ่อยๆอ่ะ <laughs> ไหน จับอะไรงั้นก็ได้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 ท่านี้ได้ผ่าน เห็นไหมอย่าเพิ่งเปลี่ยนท่านะโอเคจิกกล้องค่ะจิกกล้อง โอเค ก็วันนี้เราจะถ่ายแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจนะคะตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะตกมาปรอยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องก่อน พี่อยากจะถามว่าครั้งแรกที่มาช่วยพี่เป็นแบบผ้าทอจำปาเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีรู้สึกดีใจค่ะ
แล้วได้ค่าแรงไหมพี่พัดใจค่าแรงไหมพี่พัดใจค่าแรงไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
แล้วเราได้อะไรที่เรามาช่วยเป็นแบบครั้งเนี้ย
ได้ประสบการณ์ค่ะ
<laughs> ตอบเยอะๆเลย
<laughs> จัดไปนะ
ตอบนางงาม
แกใจหยุดบุหรอ
ตอบเหมือนนางงามเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ก็คือที่เราทำเรื่องผ้าทอจำปาเนาะคือเหมือนเราเป็นจิตอาสาที่ช่วยชุมชนอย่างจริงๆแล้วอย่างถ้าเป็น เราไปถ่ายแบบให้กับที่อื่นเขาอาจจะมีค่าแรงให้ใช่ไหมแต่ว่าของเราก็เหมือนเราช่วยด้วยใจเนาะอย่างวันนี้พี่ก็มาถ่ายแบบหน้าพี่ไม่ใช่พี่มาถ่ายแบบที่พี่มาถ่ายน้องวันนี้พี่ก็คือเรามาถ่ายให้เฉยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราขายหน้าร้านเราขายไม่ได้เราก็เลยต้องใช้วิธีโพสต์ขายก็ถ้ามีโอกาสหน้าพี่ก็จะ รบกวนน้องๆมาช่วยแบบเป็นแบบผ้าทอจำปาให้กับพี่อีกโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะให้มันเป็นแบบอีกเดี๋ยวให้ดูรูปเมื่อกี้อ่ะมาดูเบื้อง ถ่ายอะไรช็อตเลยแล้ว เธอมากับฝน <laughs> นี่โอ้โหนี่นางแบบยังยอมแพ้เลยจ้ะนี่แค่ครั้งแรกนะครั้งต่อไปจะขนาดไหนเนี่ย รอบนี้ถือว่าผ่านค่ะ บ๊ายบาย ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะพัดก็พามาชมบรรยากาศการถ่ายแบบเบื้องหลังของผ้าทอจำปานะคะก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะเพื่อนๆที่ติดตามสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวก็ อย่าลืมติดตามเพจผ้าทอจอมป่าด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผืนป่าตะวันตกค่ะ ซึ่งเป็นงานที่พัดรับผิดชอบอยู่นะคะ ทุกคนเราทำด้วยใจค่ะ แล้วก็เราอยากให้ชุมชนมีอาชีพนะคะ แล้วเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ แล้วก็เราขายที่หน้าร้านที่ศูนย์เรียนรู้ว่าขายได้น้อยมาก แล้วก็ผู้คนก็ไม่ค่อยมากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นการขายออนไลน์ค่ะ แล้ววันนี้ก็คือพัดก็พามาชมบรรยากาศเล็กๆค่ะ บรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำของเบ็ดผ้าทอจอมป่าในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่สร้างสรรค์ต่อไปค่ะ